ละเอียดอ่อนงดงามด้วยความคิด ชีวิตเพื่อให้ไม่หวังผล มุทิตาเผื่อแผ่แก่ทุกคน อาจารย์โสภณ สุภาพงษ์
ท่านอังคารกัลยาณพงศ์ที่เราทุกคนรู้จักนะครับ เราจะพบว่าท่านเป็นทั้ง จิตรกร เป็นทั้งนักกวี ที่มีชื่อเสียงมาก แต่ปรากฏว่าชีวิตที่ท่านใช้ที่เราได้พบเห็นกันเสมอ คือท่านมีชีวิตที่ อยู่กับคนธรรมดาสามัญอยู่กับชาวบ้าน นะครับ ทั้งๆที่ท่านมีชื่อเสียง สูงส่งเป็นที่เคารพ ยกย่อง แต่สิ่งที่เราทุกคนจะประทับใจ และผูกพันและนึกถึงท่านเสมอเลยก็คือว่า ทุกครั้งที่ ท่ามกลางความยากลำบาก ท่ามกลาง ความตายท่ามกลาง อันตรายที่ คนยากไร้ ชาวบ้านที่จะต้องต่อสู้ กับ การกดขี่ข่มเหงต่อสู้กับอำนาจ ต่อสู้กับความอยุติธรรม เราจะพบท่านเสมอครับ ท่านจะอยู่กับเรา ท่านจะอยู่ท่ามกลางผู้คนที่ยากลำบาก ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นคนเล็กคนน้อยแค่ไหน เราจะเห็นท่าน เราทุกคนจะประทับใจมากกับ สิ่งที่ท่านได้ แสดง ได้เป็นแบบอย่าง ท่านได้เป็นผู้ที่ มี ความกล้าในอารมณ์ นะครับ มี ความ กล้าแข็งมากเลย ที่จะ เข้าร่วมทำหน้าที่ ที่จะให้ความเมตตา ให้ความกรุณา ต่อผู้ที่ยากลำบาก ในทุกหนทุกแห่งทุกที่ อารมณ์ที่ กล้าแข็งกล้าหาญของท่านนี้ เป็นที่ปรากฏนะครับกับผู้คนโดยเฉพาะผม จะ มองและก็เห็นท่านอย่างชื่นชมและเคารพ ใน สิ่งซึ่งท่านได้เป็น ส่วนเป็นกำลังใจ รวมทั้งร่วมต่อสู้ให้กับคนเล็กคนน้อยในทุกแห่งทุกที่ ผมคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยท่านเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลังๆนะครับที่จะดำเนินการ